แล้วค่ะ
เดี๋ยวลองชิมน้ำหน่อยสิลูกน้ำอะไรคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
มันคือน้ำอะไรลูก
น้ำชาเขียว
น้ำเขียวน้ำเขียวนี่อะไรลูก กินได้เลยเอาเลยค่ะกินได้ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะคาลิอะไร คาลิม่าอยู่ หาดกะหลิมคาลิม เลยชื่อคาลิม่านะคะเดี๋ยวเราจะไปห้องแล้วเช็คอินเรียบร้อย ใช่ค่ะ เช่ามา
แล้วก็ปกติโรงแรมจะมีเป็น shuttle bus ให้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเอารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปนั่ง shuttle bus ไปป่าตอง
ไปที่ไหน
ไปป่าตองค่ะเพราะว่ารถเมล์ป่าตองมันค่อนข้างเยอะแล้วก็มันเป็นวันเวย์ถ้าจอดยาก
นะคะเข้ามาหัวห้องพักแล้ว
ห้องนี้เป็นห้องเรียกว่าอะไรคะ
นี่จะเป็นสระว่ายน้ำนี่เป็นสระเลย
เรียกว่าห้องฮันนีมูน double pool ค่ะ ห้อง
ไหนอะพาไปดูตั้งแต่ในห้องก่อนได้ไหมลูก
นี่มีแอปเปิ้ล สีลูกปังกังมันสีลูก
ห้าลูกแล้วมีอะไรอีก โอ้มีโซฟาด้วย
นู่นนี่ก็ จะเป็นเตียงนั่นก็คือบันไดนี่อ่างล้างหน้า
นะ
ในอ่างล้างหน้ามัวแล้ว
นี่ค่ะอ่างล้างหน้า นี่ค่ะเป็น Hello test test Hello test test
ใช่เหรอไฟฉายค่ะลูก
อันนี้เป็นไฟฉาย
อันนั้นไม่จับก็ดีลูกเป็นยากันยุงค่ะ
หุ้ยเตียงเหมือนมันใหญ่กว่าปกตินะหนูไปดูเตียงสิลูก ดูดิ
อ๋อใหญ่กว่าเตียงบ้านเราว่า
เตียงอ่ะ ใช่มันจะ
อ๋อมัน
7 ฟุตป่ะ
ไม่ใช่มันเป็นสองซิงเกิลมาชนกัน
อ๋อเออนั่นแหละก็7 ฟุตอ่ะ พาดูห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ให้เราผ่าหักตรงนี้ก่อน เราเปิดประตูแล้วนะคะ
อันนั้นใช่ห้องน้ำไหมลูกดูซิ มันคืออะไรลูก อันนี้
โอ
โหกว้าง้เลย
มันมืดค่ะมันมืดต้องเปิดนี่อ่ะคุณแม่เปิดให้หน่อยค่ะ
เปิดอะไรคะ อ๋อ เปิดนี่ได้ด้วยเหรอ
เปิดหน้าต่างให้หน่อยค่ะ
เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่าง โอ้อ๋อ มันเป็นกระจก มันเป็นกระจกใช่ป่ะ ถ้าปิดแล้ว
อ่างล้างหน้ายาวมากลูก อุ้ยไม่มีอ่างอาบน้ำอ่ะ มีแต่ shower
ใช่ไม่มีอ่างอาบน้ำ
ไม่เป็นไรอ่ะฉันพาไปดูที่สระว่ายน้ำสุดเจ๋งของหนูสิลูก
สุดโปรดไม่ใช่สุดเจ๋ง
สุดโปรดสุดโปรดอ่ะพาไปดูสิ
เราค่ะ
อุ้ยเจ๋งจริงอ่ะ
นี่ค่ะนี่คือร้านอาหารข้างล่างมีสระว่ายน้ำมันใหญ่มากเลยค่ะแต่นี่จะมีสระเล็กและสระใหญ่ว่ายไปห้องอือสุดตุ้เลยก็ได้
อือหือคือตรงนี้มันจะมีสระส่วนตัวอันนึงแล้วก็เป็นสระใหญ่รวมอันนึงใช่ไหมลูกเนี่ย ว่ายยาวปี๊ดไปเลยใช่ไหมคะ
ไปถึงเลย
โอ้ แล้วข้างล่างก็มีสระรวมอยู่อีกใช่ไหมลูก ฝั่งนู้นเป็นห้องอาหาร